นกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ความตื่นแต่เช้ามากๆเลยอะ เพื่อที่ว่า จะพาทุกคนนะคะมาดู ต้นไม้เปลี่ยนสีใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ มากับน้องฮอตพอตเห็นไหม คือ ตั้งใจมาแต่เช้าก็จริงนะคะ ทุกคนแต่ คือ เพื่อที่ว่าจะไม่มีคนเยอะนะคะ แล้วก็ไม่มีรถเยอะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรง นี่ไง เห็นไหม ทั้งแถบเนี้ยเป็นต้นไม้นะคะ ที่มันเป็นสีสีหมดเลยนะคะ แต่ว่าแต่ว่า มันเริ่มที่จะร่วงโรยลาหมดแล้วอะค่ะทุกคน อย่าให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่น้องฮอตพอตของเรา ในแบบของเราวันนี้ เนี่ยนะคะ มันเริ่มจะร่วงโรยลาแล้วอะ มันก็พอเห็นแบบเค้าโครงของมันที่มันสวยงามมากๆนะคะ ดูฮอตพอตดูฮอตพอต มันก็ยังสวยอยู่นะคะ มีสองฝั่งข้างเลย เราคิดดูว่าตอนก่อนที่มันจะโรยมันจะสวยแค่ไหนนะคะทุกคน อันนี้เราก็ รอพี่โมนานะคะ เราเรานัดกันไว้ เดี๋ยวเรานั่งเล่นรอตรงนี้แล้วกัน ฮอตพอต come here come come on no why not? อ่ะ ฮาร์วาร์ด
Garfield, could you put me in one of your videos? Huh? Could you, could you, could you?
Well, I might find a way to use you. Just leave everything to me.